เท่งน้อย เอนจอยโชว์
เชิญเลยครับ ยกดากขึ้นหน่อยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะยกดาก ครับท่านผู้ชมครับนี่ระดับน้ำนะครับ
โอกาสหน้ามาเยี่ยมสวนน้ำเราใหม่นะครับ
เหมือนกับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะฮะ
พฤกษาเวิลด์
พฤกษาสิบสามครับวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แค่นี้ฮะหน้าหมู่บ้าน แล้วก็ท้องถนนก็แห้งเรียบร้อยครับ ยังคึกคักอยู่
น้อยบอกว่าขอข้าวให้แม่บ้านผมหน่อยแม่บ้านผมไม่กินข้าวผมนั่งสารว่า เออวันพูด
อันนี้คือซอยสี่นะครับ ซอยสี่ของวันที่ สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะฮะ ระดับคนเดินก็ได้แล้วนะซอยสี่เป็นซอยที่ขายอาหารกันนะครับ
ขายตลาด
พอ พอค้าแม่ค้าก็กลับมาขายหมูขายอะไรกันได้แล้วนะครับ อ่า นี่ร้าน เจ อาร์ ก็มาเปิดเลยนะครับเดี๋ยวไม่มีอะไรกินกันนะ เอ ที เอ็ม ก็รีบมาหน่อยนะฮะ
ที เอ็น เค
ที เอ็น เค นะครับรีบมาเปิดหน่อยนะฮะ
เนี่ยระดับเอบ้าน
นี่คือระดับน้ำครับจะไปไหนกันเนี่ยครับ อยู่ซอยไหนครับ
ซอยสี่ทับสาม
สี่ทับสามโอ้ซอยเดียวกันเข้าท่าดีนะฮะ นี่ก็คือซอยสี่นะฮะซอยสี่เป็นซอย ซอยพาณิชย์กันแล้วกันนะฮะซอยนี้ น่าจะมีเรือมาขายกับข้าวซอยนี้นะฮะ รู้สึก ครับผม นี่ออกจากซอยสี่นะฮะ อันนี้ก็คือถนนใหญ่ ทะลุซอยสี่เป็นถนนใหญ่นะฮะโอ้เข้าท่าดีกันแท้ๆเลยนะ ร้านลาบเป็ดนะฮะไม่มาขายฮะตอนนี้ ร้านขายยาก็ยังอยู่ดีนะฮะ สี่แยกวัดใจนะฮะก็จะมีคนลุยน้ำมาอยู่นะฮะ เราจะเลี้ยวไปที่นิติบุคคลนะครับของพฤกษาสิบสามนะครับนี่
เข้าท่าดีนะฮะ
สังเกตดูนะฮะว่า ธรรมชาติร่มรื่นดีแท้ๆเลยนะฮะเหมือนตลาดน้ำ นิติบุคคลนะครับหมู่บ้านพฤกษาสิบสามมีเบอร์โทรด้วยนะฮะนี่ สนับสนุนโดย เอ็ม เอส เอส นะฮะอย่าลืมมาติดที่บ้านผมด้วยนะฮะ อย่าคิดรายเดือนนะครับ นี่นะครับเราจะมาสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างเราจะได้เปิดเพลงกันได้หรือเปล่านะฮะ เราจะมีกล่องบริจาคอยู่นะครับนี่ แล้วแต่ศรัทธานะครับบางคนก็ ศรัทธาก็อ่านไม่ค่อยเห็นกันนะเขาก็เลยเดินกันผ่านไปเรื่อยๆนะน้ำมันก็เลยหมดไปเรื่อยๆนี่คือคือภายในนะ
นะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือการสำรวจเครื่องเสียงนะครับภายในนิติบุคคลพฤกษาสิบสามนะครับโดยช่างน้อยนะครับช่างน้อยแต่ว่าน้ำใจไม่น้อยเลยนะครับทุกค่ำคืนจะเห็นเขา แอบอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านนะฮะคอยตีขโมยบ้างนะฮะคอยขับเรือหางยาวบ้างนะฮะนี่ก็เยอะแยะเลยนะฮะ รายงานด้วยฮะนี่ใครเป็นใครครับนี่ครับ เยอะแยะ
ก็ในกลุ่มทีมงานของพี่วิรัตเขา
อ๋อครับครับนี่นี่
กรรมการวิรัตน้อยแก้วนะครับ
นี่ครับดู MOSFET ของเราครับเปียกไหมครับดูดูส่องดูแอมแอมของเราหน่อยครับด้านนี้ มีอะไรเสียหายบ้างครับพี่น้อยครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเอกสารเสียหายเยอะครับ
อ๋อ
นะฮะ
เอกสารเสียหาย
แต่อุปกรณ์เครื่องเสียงนี่พวกเราก็
เอกสาร
ยกขึ้นไว้เก็บไว้ก่อนน้ำมันจะมา
อ่าเอกสาร
นะฮะป้องกันไว้นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะได้ยินได้ฟังเสียงอันไพเราะสนอหู
นี่คือบรรยากาศภายในนิติบุคคลพฤกษาสิบสามนะครับ โดยช่างน้อยนะฮะล็อกเก็ตอิเล็กโทรนของเขานะฮะล็อกเก็ตมิวสิกนะฮะ เป็นคนที่เสียสละนั่งร้านนะครับ เขาก็นึกในใจว่าเราจะได้คืนหรือเปล่านั่งร้านนะครับแต่ว่าก็ทำด้วยใจนะฮะบอกโอ้ยสนิมหมดแล้วเนาะ ครับ
พื้นเวทีแผ่นละแปดร้อยพี่
ครับผม ก็สังเกตดูทุกหมู่บ้านไม่มีนะฮะไอ้ท่าท่าเรือมีแต่ท่าเรือคลองสามพฤกษาสิบสามที่เห็นดูสวยงามดีจริงๆเลยนะครับ นี่ถ้ามีเต็นท์จากอบตสักนิดนึงนะครับ อ้าวเราเห็นแล้วครับเต็นท์ ยังยังได้อยู่เต็นท์นี่นะ ส่งไปหมดมดเฟดอะไรพวกนั้น นี่การกลับมาดูบ้านอันนี้กลับมาดูทุกวันหรือเปล่าฮะ อ๋อสองวันแล้ว อ๋อนึกว่าจะขอลิโพ <laughs> โอ้ ท่านผู้ชมครับแล้วนี่จิตอาสาที่อยู่กับเราตั้งแต่น้ำท่วมนะฮะตากแดดจนดำดำแล้วนะฮะ เขาคือผู้ปิดทองหลังพระนะครับบอกว่า อย่าเอาเขาออกมากนะฮะนี่ครับ คุณพี่ธนายุทธนะฮะ จิตท้วมนะฮะแต่ผมเปลี่ยนเป็นจิตอาสาแล้วนะฮะเพราะว่าในช่วงที่ช่วยกันนะฮะนี่ฮะล่มก็มีแต่เขาไม่เข้านะฮะ เขายังถือหางเสือ <laughs> เข้าท่าดีนะฮะก็เหมือนตำรวจบ้านนะฮะดึกดึกดื่นๆก็โทรไป บางคนมาก็ไม่เจอก็โทรไปฮะหลับหลับไม่เลยหลับไม่ได้นอนแล้วครับผมเพราะว่าผมเอาเบอร์แกลง YouTube ไปแล้วนะฮะ <laughs> เป็นไหมครับพี่ มีคนโทรปลุกเยอะไหมฮะช่วงนี้
ทั้งคืน
ครับผมครับครับ นี่ฮะจิตอาสาที่ยังยังเบอร์ใช้ได้อยู่นะฮะบางคนก็โทรไม่ติดแล้วนะฮะแต่คนนี้ยังโทรติดอยู่ฮะทุกเมื่อนะ และนี่คือถนนเมนนะฮะที่จะออกจากหมู่บ้าน
เนี่ยตรงนี้เห็นไหมแค่ไม่ถึงเอวเลย
ครับผมนี่
มันเป็นบางช่วง
ถนนเมนนะฮะถนนเมนวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ถนนเมนของเรานะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เอาจักรยานไปด้วยนะฮะ นี่นะครับนี่คือ แพส่วนตัวนะ ดูระดับน้ำนะฮะตามขอบที่มันลดลงนะฮะก็ลดลงเยอะแล้วละครับ เมื่อไหร่เซเว่นจะมาเปิดก็ไม่รู้นะฮะเราก็ยังคอยอยู่นะฮะมันจะมีอะไรกินกันหน่อยนะฮะ
มาพอดีเลย ของมาถึงพอดี
อันนี้เดินมาจากซอยไหนครับ ซอยหนึ่งแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นเรืออ่ากำลัง เรือขยะนะฮะครับ เป็นการเขาเรียกว่ารีไซเคิลนะฮะ เซเว่นเราวันนี้นะ 17 พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เซเว่นของเรา และนี่คือบริเวณหน้าหมู่บ้านนะครับมันก็ลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่นี่ครับอ๋อ นี่นะครับโอ้โห เข้าท่าดีฮะเข้าท่าดี หน้าหมู่บ้านนี่ก็แห้งแล้วนะฮะโอ้เรือก็ไปไม่ค่อยถึงแล้วเพราะว่ามันแห้งมากนะ น้ำก็แห้งแต่ว่าน้ำใจมันไม่แห้งเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็มีมาเรื่อยๆหลายหน่วยงานนะครับนี่โอ้นี่มีเก๊กท่าหล่อด้วยนะครับ เราก็ ท่านผู้ชมครับ
ถอยมาใหม่ป้ายแดง
ไม่ได้มีงานบุญงานบวชอะไรฮะรถเยอะขนาดนี้เพราะว่าเอาเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะครับเพราะว่า ระดับน้ำก็ยังเข้าไม่ได้นะ ถึงเข้าได้เราก็ยังไม่เข้านะฮะเดี๋ยวประตูรั้วจะพังหมดนะฮะ นี่นะฮะโอ้โห เยอะมากเลยนะฮะ และนี่คือรถนะฮะเยอะแยะเลยนะฮะ นี่รถแก๊สนะฮะ รถแก๊สมี Wi-Fi ด้วยนะฮะใครจะเล่นอินเทอร์เน็ตโอ้มันคนละ Wi-Fi กันนะฮะ โอ้อันนี้ Wi-Fi นะฮะขอโทษทีนะฮะโทษที ทีนี้เราก็มีร้านขายแล้วนะฮะหลัง เราไม่ไปขายสี่ทับสามนะ ซอยสี่นะฮะ อืม เจ้าของร้านคนไหนครับ ขายทุกวันหรือเปล่าครับ อ๋อ ปกติขายอยู่ซอยไหนครับ สองทับสอง โอ้เขาเรียกร้านเจ๊อะไรครับ มันต้องเป็นข่าวอยู่แล้วครับโอ้เดี๋ยว โอ้ นะครับมีไข่ด้วยนะครับ มาซื้อกันได้ครับร้านเจ๊เจี๊ยบ โอ้ร้านเจ๊เจี๊ยบ เข้าท่าดีนะครับ ครับผม <laughs> หนึ่งแปดเจ็ดวิ่งแล้วครับ หนึ่งแปดเจ็ดแล้ววิ่งไปถึงอนุสาวรีย์นะครับ หนึ่งแปดเจ็ดโทเว แปดเจ็ดนะครับ สัมภาษณ์เส้นทางคุณพี่นะฮะว่า ไปลงฟิวเจอร์นี่ลงยังไงฮะ
เจอก็ลงปกติแต่ลงบนโทเวย์ค่ะ
แล้วก็ปีนลงมาแล้วเหรอฮะหรือไง
ไม่ค่ะมีมีทางลง
เขามีทางลงให้ด้วยนะ
ค่ะมีทาง
ถ้าถ้าไปเซีย
เหมือนกันค่ะมีจะมีแบบช่องทางที่เขาลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปสุดสายที่ไหนครับ
สุดสายที่เสาวรี
โอเค รถหมดกี่ทุ่มฮะ
ประมาณถ้าออกจากเสาวรีก็อยู่สองสองทุ่มสองทุ่มยังมีอยู่
อ๋อ
ถ้าตรงนี้ก็ประมาณสักห้าโมงครึ่งเพราะว่ารถติดมากค่ะ
โอเค ไปสุดที่วราลักษ์ใช่ไหมตอนนี้ไปได้
วราลักษ์ค่ะ
ไปได้แค่นั้นก่อนใช่ไหม
ค่ะกลับรถตรงไทยสมบูรณ์สองนะคะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
สุดสาย
อ่าอยู่เส้นอย่างนี้แหละ อ่าลงก่อนครับ ลงก่อนครับลงก่อนครับ
นี่คือการสำรวจเส้นทาง เข้าท่าดีแท้ๆเลย
อ่าโอเคเชิญเชิญ
วันนี้มาจากหน่วยงานไหนนะครับท่านประธานครับ วันนี้ใครมาแจกอะไรครับผม
จากซ้อโอ่งส้มตำทอด
สอโอ่งส้มตำทอด เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินครับส้มตำทอดหรือส้มตำไก่ทอดฮะ
ทอดพัทยานะจ๊ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับเราจะเปิดหม้อแล้วนะครับ
ใส่ผัดกะเพราอย่างอร่อยคณะกรรมการกินก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้มีแรงไปช่วยแจกข้างใน ฮะ อันนี้ชลดาทอดเอง อันนี้ของอา
อันนี้มีอะไรบ้างครับอันนี้หม้อหม้อแรกนี่อะไรครับผม
ผัดกะเพราสองหม้อ
อ๋อ
อันนี้สำหรับน้องๆหนูๆตัวเล็กๆของเด็กของเด็กไก่ไก่กับของผู้สูงอายุ
อ๋อเข้าท่าดีครับเข้าท่าดี
ไก่คั่วเค็ม
ในนามประธานหมู่บ้านขอขอบคุณ
อันนี้กลุ่มส้มตำทอดส้มตำทอด
นี่คุณขวัญชัยนะ
อันนี้ภรรยาส้มตำทอดอันนั้นคุณ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นห่วงลูกบ้านหมู่บ้านพฤกษาสิบสามนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
เดี๋ยว
อันนี้ใครใครติดต่อครับคุณพี่ธนายุทธหรือเปล่า
โกติประสานงาน
ล้อประสานกับโกติ
ครับผมครับผม
เพราะว่ามาหลายเที่ยวไป หลายที่ไปอยุธยาอะไรก็ไปมาเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วก็ไปที่อยุธยาอ่าลานจระเข้อบต เจ็ดร้อยถุง ไปไปช่วยกันเพราะว่า อันนี้อันนี้เดี๋ยวอ่าไม่ไม่ทราบว่าจะให้ลูกบ้านเดินมารับเองไหมเราจะได้ตัดโฟมแบ่งครึ่ง
จัดเป็นชุดชุดชุดเลยเดี๋ยวเอาเรือซอยแจกดีกว่าจะจะไว ครับผม
มาทางนี้ไหม
เพราะว่าลูกบ้านเดินมารับไม่สะดวก
มันจะไม่ร้อน
นะครับ
พี่นัน
เออ
ไม่ฝาก
เออ
ห้ามฝาก
ใช่
กับฝากมีเรื่องทุกที
ฝากไม่ฝากต้องเซ็นรับ
ไม่ได้ไม่เซ็นคือว่าอะไรเงี้ยผมเขียนเงี้ยปั๊บเนี่ย
ก็ไปรับเรียงมาเนี่ย
อ่ะอันนี้ของเด็กผู้ใหญ่ ของเด็ก ของเด็กอีกสองครับ ครับผม
ไหนไหน
มีช้อนป่ะน้องที่บ้าน
มันพ่วงได้ไหม
อ่าเหลือสอง
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวค่อยมาเอาเอากินไปเลยกินไปเลยไม่ต้องเก็บเก็บไม่ได้เดี๋ยวปูน
เพราะว่าอาหารนี่ไม่ต้องเก็บนะเพราะว่ามันไม่ได้เสีย
และนี่เรามีข้าวบริการด้วยนะฮะวันนี้ผัดกะเพรานะครับ รอเรือไปด้วยก็ทานข้าวไปบางคนก็ยังไม่กล้าทานนะฮะเพราะว่า เอ๊ะเราจะทานดีไหมนะฮะ นี่คือเรือที่เราบริการฟรีนะฮะแล้วก็เนี่ยเข้าออกแล้วก็มีตู้รับบริจาคอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่า มันก็ต้องมีเขาไม่ได้บริจาคน้ำมันมาให้นะฮะ เออก็แปลกดีเหมือนกันนะครับเอาแต่เรือมาให้เราถ้ามีแต่เรือไม่มีน้ำมันก็ไปไม่ได้นะฮะแล้วมันเป็นปริศนาให้คิดเหมือนกันนะครับ แม่ เข้าท่าดี เข้าท่าดีเข้าท่าดีแล้วแต่จิตศรัทธานะฮะ
ไอ้คนอย่างฉัน ลันล้าเกินไป จนทำให้เธอ ที่รักต้องเสียน้ำตา หัวใจมักง่ายเกินไป ที่บอกรักใครโดยไม่รู้ค่า สำคัญตัวเองหนักหนาว่าข้าเหนือใคร นิสัยอย่างนี้ หลายปีผ่านไป เธอทนไม่ได้ จากใครไปเลยแก้วตา จุดจบคือความเสียใจของเสือสิ้นลายเป็นผู้ชายไร้ค่า สลัดลายเสือเป็นหมา สมน้ำหน้าตัวเอง ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายใจสลายเพราะเธอ